สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก๋สเตชันวันนี้มีหัวข้อที่ครูเก๋เชื่อว่าหลายคนน่าจะกำลังตามหาคำตอบ และถ้าคุณเข้าใจแก่นแท้ของมัน ชีวิตของคุณจะเบาขึ้นค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการปลดล็อกชีวิตให้เบาขึ้น เมื่อคุณเลิกแบก 3 สิ่งต่อไปนี้ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นแบบ 100% ค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าชีวิตมันหนักอึ้ง คุณรู้สึกเหนื่อยล้า คุณรู้สึกเครียด มันไม่ใช่แค่เหนื่อยที่ร่างกาย แต่มันเป็นความเหนื่อยล้าที่มาจากจิตใจ คุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับความกังวล พร้อมกับการมีพลังงานที่ไม่เต็มที่ รู้สึกท้อแท้หมดไฟ รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังกดทับคุณอยู่ตลอดเวลา หลายครั้งเราคิดว่าความหนักอึ้งนี้เกิดจากภาระการงาน เกิดจากเรื่องเงินทอง หรือเกิดจากปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ซึ่งก็มีส่วนถูกในบางส่วนนะคะ แต่สิ่งที่หลายๆคนมองข้ามไป นั่นคือภาระที่มองไม่เห็นค่ะ ภาระเหล่านี้มันไม่ได้จับต้องได้ แต่มันหนักอึ้งกว่าสิ่งใดๆ ที่เราแบกมันไว้บนบ่า และมันกำลังฉุดรั้งคุณเอาไว้ไม่ให้คุณก้าวไปข้างหน้า ไม่ให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ไม่ให้คุณได้ประสบความสำเร็จค่ะ และวันนี้เอง ครูเก๋จะพาทุกคนมาปลดล็อกภาระที่หนักอึ้งเหล่านี้ค่ะ เราจะมาค้นหาคำตอบว่า 3 สิ่งที่คุณกำลังแบกเอาไว้โดยที่คุณไม่รู้ตัวคืออะไร และเมื่อคุณกล้าที่จะเลิกแบก ชีวิตของคุณจะเบาขึ้น มีพลังงานมากขึ้น และคุณก็จะค้นพบความสุขความสงบ ที่คุณไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนอย่างแท้จริงค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ชีวิตของคุณอาจจะถูกปลดล็อก สู่ความเบาสบายและมีอิสระอย่างแท้จริงค่ะ ปลดล็อกภาระที่ 1 ความคาดหวังจากผู้อื่น ข้อนี้มันเป็นภาระแรกที่หนักอึ้งที่สุดที่เราแบกไว้โดยไม่รู้ตัวค่ะ เราใช้ชีวิตส่วนใหญ่ เพื่อพยายามตอบสนองความต้องการความคาดหวังของคนรอบข้าง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อน ครอบครัว สังคม หรือแม้กระทั่งคนที่เราแทบจะไม่รู้จัก บางคนใช้สิ่งนี้มาเป็นแรงกดดัน ซึ่งมันเรียกว่าเป็นแรงกดดันจากภายนอก ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนให้เป็นลูกที่ดี เป็นนักเรียนที่ดี เป็นพนักงานที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี และอื่นๆอีกมากมาย เราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าการได้อยู่แบบ ทุกคนยอมรับ การมีชีวิตตามที่ทุกคนชอบ การทำในสิ่งที่ทุกคนคาดหวัง นั่นมันเป็นสิ่งที่ดี เราก็เลยใช้ชีวิตด้วยการถูกปลูกฝังแบบนั้น ทำให้หลายคนพยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง พยายามทำในสิ่งที่บางครั้งก็ไม่ได้อยากทำ บางครั้งนั่นก็ไม่ใช่ตัวของตัวเอง แต่ต้องทำเพื่อให้คนอื่นยอมรับและพอใจ ในที่สุดเกิดอะไรขึ้น หลายคนก็สูญเสียตัวตน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพยายามตอบสนองความคาดหวังของทุกคน คุณจะสูญเสียความเป็นตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ คุณจะเริ่มไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ที่คุณต้องการจริงๆ อะไรคือความฝัน อะไรคือคุณค่าที่คุณต้องยึดถือ และสุดท้ายคุณจะรู้สึกว่างเปล่า คุณจะรู้สึกไม่มีความสุข ความกลัวนี้มันเป็นพลังขับเคลื่อน ที่จะทำให้คุณแบกความคาดหวังเอาไว้ตลอด ถ้าคุณไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวและความผิดหวัง คุณจะไม่มีทางได้เป็นตัวของตัวเองไปตลอดชีวิต เรากลัวว่าหากไม่ทำตามที่คนอื่นเขาว่าไว้ จะถูกมองว่าเราล้มเหลว จะถูกมองว่าไม่ดีพอ จะถูกปฏิเสธ ในที่สุดคุณก็ใช้ความกลัวนี้จนไม่กล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ทโซน แล้วก็เดินตามชีวิตในแบบที่คนอื่นคาดหวัง สุดท้ายคุณก็ไม่มีความสุขค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลองที่จะเลิกแบกความคาดหวังของคนอื่น รู้ไหมคะว่าคุณจะพบอะไรบ้าง คุณจะได้อิสระในการเป็นตัวเอง คุณจะมีพื้นที่ในการค้นหาว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณเป็นใคร อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ และคุณจะสามารถใช้ชีวิตแบบที่คุณต้องการได้อย่างแท้จริง คุณจะได้ความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ได้มาจากการยอมรับจากผู้คนภายนอก แต่มันจะเป็นความสุขที่คุณได้มาจากความสุขในตัวของตัวเองจริงๆ คุณจะซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง คุณจะมั่นใจในตัวเอง คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรัก คุณจะเป็นตัวของตัวเองโดยที่คุณได้ความสุขนั้นมาแบบยั่งยืนและก็มั่นคงกว่าค่ะ และที่สำคัญ เมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะเริ่มดึงดูดผู้คนที่มีคุณค่า ผู้คนที่มีความคิด ผู้คนที่มีความเชื่อและสอดคล้องกับคุณเข้ามาในชีวิต มันจะทำให้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้น ชีวิตของคุณจะมีความหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ เริ่มที่จะปลดล็อกเพื่อที่จะวางสิ่งนี้ออกจากบ่าของคุณเลยเป็นอันดับแรก สิ่งที่คุณต้องปลดล็อก วิธีการก็คือ คุณต้องรู้คุณค่าของตัวเอง คุณต้องรู้ว่าคุณมีคุณค่าในแบบของคุณโดยไม่ต้องเป็นเหมือนใคร คุณต้องเริ่มตั้งขอบเขตที่ชัดเจน เรียนรู้ที่จะฝึกพูดคำว่าไม่บ้าง หรือเรียนรู้ที่จะปฏิเสธบ้าง คุณไม่จำเป็นต้องตอบรับในทุกเรื่อง ซึ่งบางเรื่องไม่ใช่เรื่องที่คุณสบายใจเลย บางครั้งมันไม่สอดคล้องกับความต้องการของคุณ คุณก็เลือกที่จะปฏิเสธแบบสุภาพได้นะคะ แล้วคุณก็จะได้ใช้ชีวิตตามแบบคุณค่าที่คุณต้องการ ทำในสิ่งที่คุณรัก คุณเชื่อในตัวเองจริงๆ ไม่ใช่เพราะความคาดหวังของคนอื่นอีกต่อไปค่ะ ต่อไปคุณต้องปลดล็อกภาระที่2 นั่นคือความผิดพลาดในอดีต ภาระชิ้นนี้ชิ้นที่2นี้เหมือนเป็นเงาตามตัวเลยนะคะ มันตามหลอกหลอนเรามาตลอดชีวิตค่ะ หลายคนเคยทำผิดพลาด บางคนเรื่องเล็ก บางคนเรื่องใหญ่ บางคนหลายเรื่อง แต่ไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาดหรอกค่ะ ทุกคนอาจจะมีเรื่องผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ ผิดพลาดใหญ่ๆ เราก็มักจะเก็บงำความรู้สึก ความเสียใจ และความล้มเหลวเหล่านั้นเอาไว้ในใจ หลายคนนำมันมาตัดสินคุณค่าของตัวเองในปัจจุบันอยู่เสมอ คนคนนั้นกลายเป็นคนที่จมอยู่กับอดีต เรามักจะวนเวียนคิดถึงสิ่งที่มันแก้ไขไม่ได้ แล้วก็โทษตัวเอง บางครั้งก็โทษผู้อื่น แล้วก็จมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้น ทำไมตอนนั้นฉันทำแบบนั้น ทำไมฉันต้องทำแบบนั้น ฉันมีความผิด ทุกอย่างเป็นความผิดของฉันที่ชีวิตคนนั้นเป็นแบบนี้ ที่ชีวิตคนนี้แย่แบบนั้น เป็นเพราะฉัน เห็นไหมคะ มันทำให้คุณไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้เลย เหตุการณ์มันผ่านมาตั้งนานแล้ว คุณยังเก็บมันมาตอกย้ำซ้ำๆกับความรู้สึกของตัวเอง มันทำให้คุณบางครั้งก็กลัวที่จะผิดซ้ำ คุณเลยไม่กล้าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ความกลัวมันจะทำให้คุณไม่กล้าเริ่มต้น ไม่กล้าลองสิ่งใหม่ ไม่กล้าออกจากคอมฟอร์ทโซน เพราะคุณกลัวว่าคุณจะล้มเหลว หรือว่าคุณจะผิดซ้ำรอบเดิมหรือสิ่งเดิมๆอีก ชีวิตของคุณก็เลยหยุดนิ่งไม่ก้าวหน้า เปลี่ยนความคิดของคุณใหม่ซะเดี๋ยวนี้นะคะ และบางคนก็ทำให้เกิดการกำหนดตัวตนจากความผิดพลาด เรามักจะใช้ความผิดพลาดในอดีตมานิยามตัวตนของเรา ทำให้เชื่อว่าเราเป็นคนล้มเหลว เราไม่ดีพอ เราไม่สมควรได้รับสิ่งดี ซึ่งเป็นความคิดที่บั่นทอน และก็ทำให้คุณไม่ก้าวหน้า เลิกโทษตัวเองแล้วก็เลิกกำหนด คุณอาจจะเคยเป็นคนหนึ่งที่เคยทำบางอย่างในอดีตไม่สำเร็จ ไม่ได้หมายความว่าปัจจุบันคุณจะทำสิ่งใหม่ไม่สำเร็จ แค่คุณยังไม่ลอง เพราะคุณกลัวว่า เฮ้ย เรื่องนี้ฉันเคยทำแล้ว มันไม่ work ว่ะ มันผิดพลาด ฉันไม่ทำอีกแล้ว สุดท้ายคุณก็ย่ำอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน ลองดูนะคะว่ากี่ครั้งแล้วที่คุณปล่อยให้ความกลัว หรือให้ความผิดพลาดในอดีตมันฉุดรั้งคุณเอาไว้ เมื่อคุณเลิกที่จะแบกความผิดพลาดในอดีต รู้ไหมคะคุณจะได้อะไร คุณจะพบว่าคุณได้อิสระจากพันธนาการทั้งหมด คุณจะหลุดพ้นจากโซ่ตรวนของความรู้สึกผิดและความเสียใจ มันจะทำให้คุณเริ่มต้นใหม่ได้เต็มที่ คุณจะได้บทเรียนที่มีคุณค่า ความผิดพลาดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันเป็นบทเรียนที่จะสอนเราว่า โอเค เรื่องนั้นมันผิดไม่เป็นไร ฉันเรียนรู้แล้ว ฉันยอมรับ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันพร้อมที่จะเติบโตแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นมาใหม่ คุณได้พลังในการสร้างอนาคต เมื่อคุณปลดปล่อยอดีต คุณจะมีพลังเหลือเฟือที่จะโฟกัสกับปัจจุบัน แล้วคุณก็จะสร้างสรรค์อนาคตที่คุณปรารถนาค่ะ วิธีการปลดล็อก ยอมรับและให้อภัยตัวเอง คุณต้องรู้ว่าทุกคนทำผิดพลาดกันได้ ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดหรอกค่ะ ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว ให้อภัยตัวเองซะ แล้วก็เรียนรู้จากบทเรียนเหล่านั้น ถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่ฉันทำผิดพลาดไปบ้าง แล้วฉันนำบทเรียนนี้มาใช้ในการปรับปรุงชีวิตของฉันให้ดีขึ้นยังไง แล้วคุณก็ปล่อยวางก้าวเดินต่อไป ไม่ต้องไปจมอยู่กับสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ โฟกัสกับสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ในตอนนี้ก็พอค่ะ ปลดล็อกภาระที่3 การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ภาระชิ้นสุดท้ายนี้เป็นตัวบั่นทอนความสุขที่สำคัญที่สุดในยุคปัจจุบันเลยล่ะค่ะ เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยภาพของความสำเร็จบนโซเชียล เราจะเห็นชีวิตของคนอื่นได้ง่าย เราก็เลยเผลอไปเปรียบเทียบว่า ทำไมคนนั้นเขาก้าวหน้าในหน้าที่การงานจัง ทำไมคนนี้ได้ไปเที่ยวต่างประเทศอีกแล้ว ทำไมคนนั้นเขาได้ทำหน้าทำตาสวยกว่าเดิมตอนที่ฉันรู้จักกับเขาเมื่อก่อนไม่สวยขนาดนี้ ทำไมคนนี้ได้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ perfect สุดๆไปเลย ทำไมคนนี้เขามีฐานะดีขึ้น ทำไมคนนี้เขามีความสุขจัง โอ้โห ทุกสิ่งอย่างคุณคะ คุณต้องคิดก่อนว่าบางอย่างบนโลกโซเชียลมันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา สิ่งที่เราเห็นบนโซเชียลมักจะเป็นการตัดต่อการนำเสนอของคนที่เขาอยากจะให้คุณเห็นอย่างตั้งใจ หมายความว่าบางคนเขาอาจจะมีชีวิตเบื้องหลังที่ยากลำบาก แต่พอนานๆเขามีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศเขาก็อยากจะลงภาพความสำเร็จของเขา หรือบางคนปกติอาจจะกินไข่เจียวกินมาม่า กินอาหารบ้านๆแบบเรา แต่วันไหนที่เขาได้กินอาหารหรูหราเขาก็อยากจะถ่ายรูปลงโซเชียล ดังนั้นความสุขที่คุณเห็นบนโลกโซเชียลมันไม่ใช่ชีวิตจริงทั้งหมด หากคุณจะเอาชีวิตในโลกโซเชียลมาเปรียบเทียบ มันกลายเป็นภาพลวงตาที่จะทำให้คุณ มัวแต่คิดว่าทำไมคนอื่นชีวิตเขาดีกว่าฉัน ความรู้สึกไม่พอดี เมื่อคุณเกิดการเปรียบเทียบ คุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พอ คุณรู้สึกว่าคุณยังเก่งไม่พอ คุณรู้สึกว่าคุณยังสวยไม่พอ ไม่มีอะไรพอสักอย่าง หรือไม่คุณก็ยังประสบความสำเร็จเท่าคนอื่นไม่ได้ ความรู้สึกนี้มันจะกัดกินความมั่นใจและบั่นทอนความสุขของคุณ การที่คุณสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่เพราะใคร เพราะคุณเองนั่นแหละที่พยายามจะเหมือนคนอื่น เปรียบเทียบกับคนอื่น อยากจะเลียนแบบชีวิตคนอื่น ทำให้คุณละทิ้งความเป็นตัวตนของตนเอง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เป็นลักษณะพิเศษที่แต่ละคนมี ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบกับใครเลยด้วยซ้ำ เมื่อคุณเลิกที่จะแบกการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณก็จะพบว่าคุณได้ความสุขที่แท้จริง ความสุขจะมาจากสิ่งที่คุณมีชีวิตในแบบที่คุณต้องการ มาจากการที่คุณได้ใช้ชีวิตชื่นชมในสิ่งที่คุณมี มองดูว่ารอบตัวคุณมีอะไรที่คนอื่นไม่มี ในขณะที่คุณอยากเป็นคนอื่น คนอื่นก็อาจจะมีชีวิตที่อยากจะเป็นแบบคุณเช่นเดียวกัน ดังนั้น เมื่อคุณหยุดเปรียบเทียบ คุณจะมีอิสระ คุณจะเป็นตัวของตัวเองเต็มที่ คุณจะปลดปล่อยศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และคุณจะสร้างสรรค์ในแบบของตัวคุณเองค่ะ เมื่อคุณได้เห็นเส้นทางของตัวเองชัดเจน คุณจะสามารถจดจ่อและอยู่กับเป้าหมายและเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ โดยที่ไม่ถูกรบกวนจากเสียงหรือภาพจากผู้อื่น ดังนั้นนะคะ วิธีการปลดล็อกข้อที่ 3 นี้ทำได้ง่ายมาก อันดับแรก จำกัดเวลาการเล่นโซเชียลมีเดียของคุณ อย่าอยู่กับมือถือทั้งวัน เพราะบางอย่างมันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ยกเว้นว่าคุณจะอยู่กับการพัฒนาตนเอง อยู่กับสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นจริงๆ ดังนั้นคุณเลือกได้ว่าคุณจะติดตามใคร ติดตามเฉพาะคนที่จะสร้างความรู้สร้างแรงบันดาลใจ หรือจะทำให้ชีวิตของคุณไปต่อข้างหน้าก็พอค่ะ แล้วก็โฟกัสที่การเติบโตของตัวเอง เปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองในเมื่อวานก็พอไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทั้งสิ้น ดูว่าวันนี้คุณทำอะไร แล้วมันดีขึ้นจากเมื่อวานหรือยังแค่นั้นพอแล้วค่ะ ฝึกที่จะชื่นชมในความแตกต่าง คุณจงรู้ว่าทุกคนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และคุณเองก็มีลักษณะพิเศษในแบบของตัวคุณเองค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่า คนทุกคนหากปลดล็อกชีวิตให้เบาขึ้น มันไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด มันเริ่มต้นจากการที่คุณกล้าที่จะเลิกแบก3สิ่งที่ครูเก๋พูดไปแล้ว นั่นก็คือ เลิกแบกความคาดหวังจากคนอื่น เลิกแบกความผิดพลาดในอดีต เลิกแบกการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นได้แล้วนะคะ เมื่อคุณวางภาระเหล่านี้ลง คุณจะรู้สึกถึงความเบาสบาย คุณจะได้พลังงานกลับคืนมา คุณจะมีความสุขอย่างแท้จริงจากภายใน คุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ แล้วคุณจะเป็นตัวของตัวเอง และสร้างสรรค์อนาคตที่คุณสามารถทำได้อย่างเต็มศักยภาพ จงกล้าที่จะปลดปล่อย จงกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณก็จะพบว่าชีวิตของคุณเบาขึ้น มีความสุขมากขึ้น และเปี่ยมไปด้วยพลังได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้สร้างแรงบันดาลใจและมอบแนวคิดดีๆให้กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูเก๋สเตชันไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย ครูเก๋ชอบอ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ